เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลเมืองบ้านสวนได้รับแจ้ง มีลูกควายตกท่อหลังบ้านพักตำรวจ ในพื้นที่ตำบลบ้านสวน หมู่ที่ เจ็ด อำเภอเมืองชลบุรี จึงนำกำลังไปช่วยเหลือ บริเวณด้านหลังบ้านเป็นบ้านพักตำรวจ มีพื้นที่เป็นป่ารกร้าง โดยมีลูกควายเพศผู้อายุเดือนเศษตกอยู่ในท่อ มีท่อ พี วี ซี ต่อน้ำมาจากส้วม ต่อมามีนายสงครามอินพุ่ม อายุ ห้าสิบสี่ ปี เจ้าของควายได้มาช่วยเหลือ พยายามช่วยกันดึงลูกควายขึ้นจากท่อ ซึ่งตลอดเวลาที่ช่วยนั้น ลูกควายจะร้อง แล้วแม่ควายที่เดินร้องเรียกอยู่ก็ทำทีจะเข้ามาช่วยลูก โดยคงคิดว่ามนุษย์กำลังทำร้าย เจ้าของควายต้องไล่แม่ควายออกไปไกลๆเพื่อป้องกันอันตราย ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้นำเลื่อยวงเดือน มาใช้ตัดท่อ พี วี ซี ออก จากนั้นช่วยกันดึงลูกควายขึ้นมาสำเร็จ ลูกควายเมื่อขึ้นได้ ก็รีบไปหาแม่ควายทันที นายสงครามอินพุ่มเจ้าของควายได้บอกว่า ขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือ รวมทั้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย
เออเข้าแล้ว ออกมาอีก
เรื่องตรงก่อนดีกว่า
เรื่อยมันออก
ดูดิ
ร้อนด้วย
ได้ ไหนอ่ะเออเข้าแล้ว
ออกมาอีก ไม่ได้
รู้
ยกเลยยกเลยเออหลายๆคน
เจ็บขาเกี่ยวได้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 
พี่ไปช่วยยก
เอาช่วยมีใครช่วยหน่อยเร็ว
พี่ช่วยยกหน่อย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เนี่ยดึงข้างนู้นน่ะ ไม่ขาดึงขา เออโอ้ยถอยเป็นแผล ไปเลยไป ก้อยกู ก้อยกู เรียบบานเลย
เขามีวิธีรักษาเขามั้ง ไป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 พี่
ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือ ขอบคุณทุกคนครับ
ลูกควายขึ้นใช่ไหม
ครับ
โอเค